หลวงปู่ทองมาแสดงอภินิหารหายตัวไปจากที่คุมขังเพื่อบิณฑบาตต่อ ช่วงที่ประเทศไทยเกิดปัญหาทางการเมืองในยุคที่มีคอมมิวนิสต์นั้น ว่ากันว่าหลวงปู่ทองมาถาวโร เคยถูกทหารจับตัวไปขังไว้ในถ้ำเพราะเข้าใจว่าท่านเป็นพวกเดียวกับคอมมิวนิสต์ ซึ่งไม่เห็นด้วยกับฝ่ายรัฐบาลในตอนนั้น เรื่องของเรื่องก็คือ มีคนจำนวนหนึ่งที่ปลอมตัวมาบวชเพื่อหลบหลีการจับกุมของทหาร เมื่อพวกทหารเห็นหลวงปู่ทองมาธุดงค์อยู่ในป่า ก็เข้าใจผิดว่าท่านคงจะเป็นพวกที่หนีมาบวช หลวงปู่ทองมาพยายามอธิบายเหตุผลต่างๆ นานาให้ฟัง แต่ก็ไม่มีใครเชื่อท่านเลย จนในที่สุดหลวงปู่ทองมาก็โดนจับตัวไปขังไว้ในที่คุมขัง ซึ่งว่ากันว่าอยู่ในถ้ำหรือกระท่อมอะไรสักอย่าง โดยล็อกประตูไว้อย่างแน่นหนา เพื่อรอการสอบสวน หลวงปู่ทองมาโดนขังอยู่ทั้งคืน พอถึงเวลาเช้าตรู่พวกทหารก็เข้าไปดูท่านอีกที ปรากฏว่าท่านหายไปไหนไม่รู้ พวกทหารต่างคิดว่าหลวงปู่ทองมาคงจะหลบหนีไปแล้ว แต่พอถึงช่วงสายๆ หลวงปู่ท่านก็เดินกลับมา และบอกกับพวกทหารเหล่านั้นว่า ท่านเพียงแค่ออกไปบิณฑบาตเท่านั้น ไม่ได้คิดที่จะหลบหนีแต่อย่างใด เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสร้างความอัศจรรย์ใจให้กับพวกทหารเป็นอย่างยิ่ง จนต้องกราบขอขมาหลวงปู่ทองมาด้วยความเลื่อมใสศรัทธา